เรามาลองช่วยกันวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายอื่นกันอีกดีกว่าครับ คลิปนี้สินค้าที่จะขายจะเป็นกลุ่ม IT ครับ อุปกรณ์ computer แกดเจิต มือถือต่างๆ ซึ่งก็เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากในตอนนี้ เข้ามาในหน้าจอเดิมเลยครับ กดสร้างกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็คลิกกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ อย่างแรกเลยห้ามลืม พิมพ์ชื่อกลุ่มเป้าหมายครับ อุปกรณ์ IT ต่อมาตำแหน่ง เลือกคนที่อาศัยอยู่ในตำแหน่งที่ตั้งนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังรายละเอียดตัวเลือกอื่นๆ สามารถย้อนดูได้ที่คลิปก่อนหน้านี้ครับ โดยรอบนี้เราจะเลือกทั้งประเทศไทยเลยครับ ไม่เฉพาะเจาะจงจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง อายุก็ใช้แนวคิดประมาณเดิมได้เลยครับ เริ่มต้นจากคนที่น่าจะมีกำลังทรัพย์ในการซื้อสินค้าก่อน ซึ่งอุปกรณ์ไอทีเนี่ยอาจจะมีราคาสูงหน่อย เราก็สามารถวิเคราะห์เพิ่มเติมไปได้ ว่าน่าจะเป็นคนที่ทำงานมาแล้วสักระยะหนึ่ง เริ่มมีบัตรเครดิต หรือมีตัวช่วยในการผ่อนชำระต่างๆ ก็อาจจะลองที่อายุ 30 ปี แล้วก็จบที่ 50 ปีก็ได้ครับ เราสามารถเพิ่มลดได้ เดี๋ยวค่อยมาปรับกันอีกทีหนึ่งได้ ต่อมาในส่วนของเพศ ถ้าเราลองเลือกเป็นผู้ชายอย่างเดียว ขนาดกลุ่มเป้าหมายก็จะประมาณ 9 ล้านกว่าถึง 11 ล้านกว่า แต่ถ้าเราลองเลือกเป็นทั้งหมด จะกลายเป็น 20 ถึง 23 ล้านเลยทีเดียว งั้นลองเอาแค่เพศชายก่อนครับ ต่อมาในส่วนของ keyword การกำหนดเป้าหมายเนี่ย เราก็ลองใช้ keyword ง่ายๆ ที่นึกออกเป็นอันดับแรกๆก็ได้ครับ แน่นอนเลย อุปกรณ์ไอทีก็ต้องนึกถึง computer หรือจำพวกฮาร์ดแวร์ computer ก็ได้ครับ ถ้ามีคำเริ่มต้นให้แล้ว ก็ลองกดแนะนำได้เลยครับ จะมี keyword มากมายขึ้นมา แล้วก็เราก็มาค่อยๆเลือกดูได้ครับ ว่าจะเอาคำไหนบ้าง Gaming Computer ตรงนี้จะหมายถึง computer สำหรับสายคนเล่นเกมโดยเฉพาะครับ บางครั้งตัว keyword ก็อาจจะเป็นชื่อยี่ห้อ หรือว่าชื่อบริษัทก็ได้ครับ อย่าง Logitech ก็เป็นยี่ห้อของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ คีย์บอร์ด เมาส์ หรืออาจจะเป็นพวกกล้องเว็บแคมที่เรารู้จักกันทั่วๆไปเลยครับ Intel แน่นอนก็เป็นยี่ห้อของ CPU ค่ายดัง จากขนาดกลุ่มเป้าหมาย 12 ล้านเมื่อกี้ ตอนนี้ก็เหลือแค่ 7-8 ล้านคนแล้วครับ เรามาลองวิเคราะห์ต่อไปอีก ลองเลือกพฤติกรรม เพื่อกรองให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยแม่นยำมากขึ้นครับ ลองดูในหมวดผู้ใช้อุปกรณ์มือถือ อย่างที่เมาส์ชี้เนี่ยครับ คือ Android สนับสนุนสื่อ 360 องศา ถ้าเราไม่เข้าใจความหมายมัน กรอบเล็กๆด้านขวาจะมีอธิบายรายละเอียดต่างๆครับว่าหมายถึงอะไร สื่อ 360 องศาก็คือจะหมายถึงพวกรูปภาพวิดีโอนั่นเองครับ อย่างข้อที่เมาส์ชี้นี้ การเข้าถึง Facebook อุปกรณ์มือถือทั้งหมด พูดง่ายๆก็คือคัดเฉพาะคนที่เล่น Facebook ด้วยมือถือเท่านั้นครับ คนที่เล่นผ่าน computer โน้ตบุ๊ก MacBook จะไม่จัดอยู่กลุ่มเป้าหมายนี้ครับ นักช็อปที่มีส่วนร่วม มันอาจจะเป็นคำแปลกๆหน่อยนะครับ แต่เอาจริงๆคำนี้เนี่ย ถ้าเลือกบางทีก็ทำงานได้ดี แต่บางทีก็ไม่ค่อย work มันน่าจะแล้วแต่สินค้าด้วยครับ ซึ่งพฤติกรรมนี้มันจะหมายถึง ไปเอาคนที่เคยกดปุ่มเลือกซื้อเลย ในโพสต์ต่างๆ หรือว่าตามหน้าเพจต่างๆ ไม่ใช่คนที่กดมานานแล้วด้วยนะ แต่เพิ่งกดเมื่อไม่เกินอาทิตย์ที่แล้ว Facebook จะมองว่าคนที่กดปุ่มนี้เนี่ย เป็นกลุ่มคนที่มีแนวโน้มในการซื้อสินค้าจริง เพราะว่าถ้าเขาไม่สนใจสินค้า เขาก็คงไม่กดปุ่มนี้ครับ ต่อมาลองมาแวะดู soccer soccer ก็คือฟุตบอล ซึ่งปกติเนี่ย คนไอทีสัดส่วนก็จะเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่ ผู้ชายกับกีฬาฟุตบอลก็มีความไปด้วยกันได้ ในตรงนี้เราอาจจะคิดต่อยอดไปอีกได้ว่า ความเป็นผู้ชายนั้น สามารถเจาะลึกหรือว่าแตกแขนงอะไรออกไปได้อีกครับ ตัวเลือกของ soccer ก็จะแยกออกไป 3 ข้ออีกย่อยๆครับ อย่างที่เห็นตามวิดีโอนี้เลย ตัวอย่างในการคิดวิเคราะห์ก็จะประมาณนี้ครับ พอเราได้ทำไปหลายๆครั้ง คิดหลายๆหน มันก็จะเริ่มมีความคิดใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ ว่าลอง keyword นี้ดีไหม หรือว่าเราจะพลิกแพลงเชื่อมโยงกับคำนี้ดี ค่อยๆทดลองไปครับ จนกว่าจะได้กลุ่มเป้าหมายที่ใช่ พอได้ประมาณนี้แล้วก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้เป็นอันเรียบร้อยครับ กลุ่มเป้าหมายที่เราสร้างเมื่อกี้ก็จะขึ้นมาอยู่ในหน้านี้แล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ